ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่ตำบลทองหลางนะครับอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา จะพาไปดูที่ดินติดถนนสี่เลนเส้นนี้นะครับอยู่ขาเข้าเมืองโคราชนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาตามถนนเส้น สองสองหกนะครับเส้นเพชรมตุคาเส้นนี้นะครับ มาอีกประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับจะมาถึงแปลงที่ดินของเรา แปลงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับอบต.ทองหลางนะครับใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลทองหลางนะครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ สามไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับ แปลงนี้จะมีหน้ากว้างติดถนนสี่เลนเส้นนี้ประมาณ หนึ่งเสาไฟฟ้านะครับหรือประมาณสี่สิบเมตรนะครับลึกเข้าไปข้างในประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับยาวเข้าไปด้านในนะฮะ แปลงนี้จะอยู่ ใจกลางหมู่บ้านนะครับ จะมีหมู่บ้าน ล้อมรอบนะครับประมาณสิบหมู่บ้านนะครับ อยู่ห่างจากอบต.ทองหลางมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับห่างจาก ที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ จะอยู่เขตติดต่อกับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ก่อนถึงตัวที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับ อยู่ก่อนถึงอำเภอจักราชประมาณสิบกิโลเมตรนะครับต่อจากแปลงที่ดินของเราไป ที่ดินแปลงนี้นะครับอาจจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนมัธยมนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมภายในตำบลทองหลางนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณแปดร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับแนวเขต จะอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับ มาจนถึง รถยนต์ของเราที่จอดอยู่นะครับประมาณสี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้าง ตรงไปจะเป็นที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณสิบกิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณ แนวป่าหญ้านะครับ ยาวเข้าไปด้านในประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะครับ สำหรับแนวเขตที่ดินนะครับบริเวณด้านหน้าจะมีเสาไฟฟ้านะครับ ที่ดินจะยาวตามแนวต้นไม้นะครับทางด้านทิศตะวันตก สำหรับทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะมีแนว ไร่มันสำปะหลังนะครับจะมีหลักเขตของแปลงข้างเคียงอยู่นะครับมีนะครับคือหลัก เสาคอนกรีตที่อยู่ด้านข้างฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของแปลงที่ดินของเรานะครับ ติดกับแนวไร่มันแปลงนี้เลยนะครับ ยาวเข้าไปด้านใน ที่ดินที่เราจะพามาดูวันนี้เป็นแปลงป่าหญ้านะครับบริเวณนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนสี่เลนนะครับถนนที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นที่สูงนะครับเหมาะสำหรับ สร้างบ้านสวนได้นะครับที่ดินไม่ต้องถมดินนะครับสามารถสร้างบ้านได้เลย หรือท่านใดต้องการที่จะมาทำธุรกิจอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับแปลงนี้ เนื้อที่สามไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ แนวเขตฝั่งนี้นะครับทางด้านทิศตะวันตกจะเป็นแนวต้นไม้นะครับยาวตลอดแนวเลยนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับสามารถเปรียบเทียบราคากับแปลงข้างเคียงได้นะครับที่ดินบริเวณนี้ ตั้งราคาขายกันไว้ที่ไร่ละประมาณสองล้านบาทนะครับแปลงนี้ขายไม่แพงนะครับขายถูกกว่าแปลงอื่นๆนะครับ ปัจจุบันนะครับไม่ได้ไม่ได้ให้ชาวบ้านเช่าทำประโยชน์นะครับจะมีหญ้าขึ้น รกๆหน่อยนะครับ สามารถมาเกตเกลี่ยนะครับปรับพื้นที่นะครับให้ที่มีความสวยงามนะครับถ้าเราปรับพื้นหญ้าพื้นต้นไม้ออกแล้วนะครับที่ดินของเราจะสวยงามมากนะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นอบต.ทองหลางนะครับอยู่ติดกับสถานี อนามัยนะครับหรือเรียกกันว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลทองหลาง สำหรับที่ว่าการอำเภอจักราชจะอยู่เลยที่ดินของเราไปประมาณสิบกิโลเมตรนะครับจะเป็นที่ว่าการอำเภอ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมายี่สิบแปดกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับแปลงนี้ ทำเลค้าขายได้นะครับทำธุรกิจเปิดอู่เปิดโกดังได้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ